สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาให้เคล็ดลับสามข้อ แต่ก็เหมือนกับว่าหลายคนรู้อยู่แล้วนะคะสามข้อนี้นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องสามฐานค่ะ คือกาย วาจา และใจ หลายคนเคยได้ยินใช่ไหมคะสามคำนี้ และเป็นตัวแปรสำคัญนะคะสามสิ่งนี้นะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของเราไปสู่เส้นทางเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่านะคะ จะให้เป็นชีวิตขาขึ้นหรือเป็นชีวิตขาลงนะคะ ขึ้นอยู่กับสามฐานนี้นะคะ เป็นหลักใหญ่สำคัญเลยนะคะของทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จะมาแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ในๆที่หลายคนรู้แล้วว่าคำว่า กายวาจาใจเนี่ยสามอย่างเนี้ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาเยอะแล้วนะคะ อาจารย์นะจะพามาเรียงลำดับใหม่ ความเจริญของคนเราเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับกายวาจาใจเนาะแต่วันนี้จะขอเรียงลำดับจากใจ วาจานะคะกายไปอย่างนี้นะคะ ใจทำไมต้องใจก่อน เพราะว่าก่อนที่เราจะแสดงออก ก่อนที่เราจะพูดออกไป ก่อนที่ภาษากายเราจะออกนะคะ ก่อนที่คำพูดเราจะพูดสิ่งดีๆ หรือสิ่งลบๆออกไป มันเกิดขึ้นจากใจก่อน เพราะฉะนั้นเราให้เรียงลำดับใหม่นะคะ เป็นใจนะคะ วาจาแล้วก็กายนะคะอ่าอ่าเวลาเราคิดในเรื่องที่ดีๆ เราเจตนาดีกับตัวเอง เจตนาดีกับผู้คน เราก็จะมีคำพูดดีๆ ออกมาจากปากของเราได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องฝืน เพราะว่าฐานของใจของเราเนี่ยมันตั้งไว้ที่ดีแล้ว ตั้งไว้ในจุดที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองเราอยู่แล้วนะคะ ก็คำพูดของเราก็จะดีตามไปด้วยอ่าแล้วก็ใครที่แบบอารมณ์เสียอยู่เนี่ยลองสังเกตนะว่าถ้าฐานใจเราอารมณ์เสียอยู่ เราจะไม่สามารถพูดสิ่งดีๆ ได้แบบเต็มใจแบบ แบบตั้งใจพูดดีๆ ได้มันต้องพยายามมากเลยถูกไหมคะถ้าใครอารมณ์เสียอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราตั้งไว้ที่ฐานใจก่อน อารมณ์ดีมีความเบิกบานใจนะคะ ปรารถนาดีกับผู้คนคำพูดวาจาของเราก็จะดีเนาะส่งพลังออกไปในสิ่งที่ดีๆ ผ่านคำพูดแล้วภาษากายของเรากายของเราก็จะแสดงออกเป็นการแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์เจริญรุ่งเรือง ดูอบอ้อมอารีดูมีพลังนะคะอ่าอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใจเราตั้งไว้อะ อ่า ตรงกันข้ามกับสิ่งที่อาจารย์บอกไป ตั้งไว้ในพลังลบ ตั้งไว้ในความคิดแง่ร้าย ตั้งไว้ในความกลัวหวาดระแวงนะคะ ทั้งสองอย่างก็คือวาจาและภาษากายของเรา มันก็จะดูออกเลยนะว่าเป็นสิ่งนั้นเป็นพลังลบ เป็นความสิ้นหวังอยู่ เพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนตั้งใหม่ ตั้งให้ที่ใจฐานใจ ให้ส่งพลังงานดีๆออกไป ส่งพลังความรุ่งเรืองออกไปจากฐานใจของเราก่อนเลยนะคะ แล้วคำพูดการกระทำของเราเนี่ยก็จะสื่อออกมาได้อย่างดีเยี่ยม และมีพลังนะคะ เติมเต็มและสร้างสรรค์ให้กับตัวเองและผู้คนจำนวนมากนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ